มานะครับ รถชานเมือง 318 นะฮะ ลพบุรี กรุงเทพนะฮะ วันนี้มาเลยไม่ถึงนะ นะฮะ อันนี้วิ่งเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ไอ้ขบวน 317 318 นะฮะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะฮะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็นู่นนะฮะ ขบวน 302 นะฮะ แล้วก็ขบวน 208 ไอ้พวกเนี้ยนะครับ โอ้ นักเรียนเยอะมากที่ 318